ค่ะพาไปดูอีกหนึ่งคดีที่ต้องบอกว่า คนไทยทั้งประเทศเนี่ยติดตามกันอยู่นะหลังจากที่กรณีเมื่อวานนี้คุณคุณสมรักคำสิงห์นี่แหละตำรวจเนี่ยเขาไปแจ้งข้อหาแล้วนะคะทั้งกรณีเรื่องของพรากผู้เยาว์แล้วก็กระทำอนาจารคดีเยาวชนอายุ
ครับ แล้ว ครับ
สิบเจ็ด ปีค่ะดึกๆเมื่อคืนนี้คุณสมรักนี่แหละ
ครับ
ก็เดินทางไปเลยนะคะไปเข้าพบกับพนักงานสอืบสวนสภ.เมืองขอนแก่นค่ะก็ปฏิเสธนะคะทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ขอโทษคนไทยขอโทษครอบครัวด้วยนะคะก็เปิดใจให้สัมภาษณ์ไปเขาบอกว่าที่ทำไปก็ทำให้เดือดร้อนเลยนะคะ
อ ม อืม
คุณสมรักว่าแบบนี้ค่ะยืนยันบอกว่าไม่รู้เลยนะคะว่าผู้เสียหายเนี่ย
อืม
อายุ สิบเจ็ด ปีเพราะว่าถ้าไปดูตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยอายุ
อ๋อ ครับ
สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็เข้าสถานบันเทิงหรือสถานบริการไม่ได้อยู่แล้ว
บันเทิงไม่ได้ แต่นี่ก็เห็นว่าเจอในสถานบริการ
นะคะ
ก็คิดว่ายังไงก็คงเกินอะอืม
ใช่ ค่ะนะคะภาพไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะคะนายสมรักคำสิงห์ค่ะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นนะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาจากกรณีที่เยาวชนนะคะอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ยเข้าแจ้งความหลังอ้างถูกอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยแหละค่ะล่วงละเมิดทางเพศในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะคือภายหลังรับทราบข้อกล่าวหานายสมรักให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้ค่ะ คือยกมือขึ้นเลยนะ
ครับ
บอกว่ากราบขอโทษนะพี่น้องชาวไทยชาวจังหวัดขอนแก่นที่ทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาปัญหาที่เกิดเนี่ยเนื่องจากตนเองไม่ทราบจริงๆว่าผู้เสียหายนั้นมีอายุ
อืม
สิบเจ็ด ปีถ้าหากตนเองทราบคงไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะก็ต้องตั้งสติหาทางแก้ไขแล้วก็ต้องขอโทษครอบครัวตนเองรวมทั้งครอบครัวของน้องด้วยตนเองเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกของทุกคนก็ไม่อยากให้เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้น และเมื่อเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วตนเองก็พร้อมที่จะแก้ไขแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะเดินทางขึ้นรถกลับทันทีค่ะก็เมื่อวานนี้คุณสมรักเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับพี่ชายนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
ก่อนอื่นต้องกราบ ขอโทษพี่น้องชาวไทย และก็ชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ทำให้เรื่องเดือดร้อนขึ้นมานะครับ มันก็เป็นความผิดพลาด นะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือว่า ผมไม่ทราบจริงๆว่าน้องเขาอายุ สิบเจ็ด ถ้าเกิดว่าผมทราบเรื่องคงไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องตั้งสติ หาทางแก้ไขแล้วก็ขอโทษครอบครัวผมด้วย ขอโทษครอบครัวน้องด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งสติแล้วก็ ผมเข้าใจในในความรู้สึกของทุกคนนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เกิดขึ้นแล้วก็ ก็พยายามแก้ไขให้ดีที่สุด แล้วก็ผมก็พร้อมที่จะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับผมก็ผมก็เข้าแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ แล้วคุยคุยกับทนายอย่างเดียวครับ
เข้าเข้าสู่กระบวนการ
โอเค
อันนี้เราปฏิเสธทุกข้อหาเลยใช่ไหมครับพี่ฟ้าครับ
อืม
ครับอย่างสี่ข้อกล่าวหาที่เราโดนเนี่ย
ไม่สืบสายนะ
อ่ะทีนี้ไปฟังทางด้านตำรวจบ้างนะครับคุณผู้ชมท่านนี้คือพันตำรวจโทสุภฤกษ์สุวรรณราชครับเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็บอกว่าทางผู้ต้องหาที่หนึ่งก็คือนายสมรักคำสิงห์เนี่ยเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปฏิเสธทั้งสี่ข้อหานะฮะทางพนักงานสอบสวนก็ให้เวลาสิบห้าวันเพื่อไปทำคำให้การมาแก้ข้อกล่าวหาซึ่งทางผู้ต้องหาก็คือคุณสมรักเนี่ยรับที่จะไปแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วก็ได้มีการขอโทษคนไทยขอโทษครอบครัวของตัวคุณสมรักเองแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียหายด้วยนะครับ ทีนี้ท่านก็เล่าว่าตลอดเวลาที่มีการสอบปากคำเนี่ยตัวผู้ต้องหาไม่ได้มีอาการเครียดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็มีความรู้สึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแหละเกิดจากความผิดพลาดนอกจากนี้ตัวผู้ต้องหาประสงค์ที่จะเข้ามามอบตัวเองทางพนักงานสอบสวนก็เลยเห็นว่าเขาไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีก็เลยไม่ได้ควบคุมตัวนะครับก็ให้คุณสมรักเนี่ยเตรียมกลับไปปรึกษาทนายความเพราะว่าอย่างที่เข้ามามอบตัววันนี้เนี่ยไม่ได้มีทนายมาด้วยนะในขณะที่ผู้ต้องหาที่สองเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พาคุณสมรักกับผู้เสียหายน้องเยาวชนอายุสิบเจ็ดเนี่ยไปออกจากสถานบันเทิงไปที่โรงแรมตรงนี้ก็จะมีการออกหมายเรียกต่อไปครับ
ในชั้นนี้นะครับเราได้แจ้งข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหาที่ผู้เสียหายเขาร้องทุกข์แล้วนะครับเพื่อความเป็นธรรมเราก็ให้เวลาผู้ต้องหาไปเตรียมคำให้การเพราะว่าในวันนี้ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับให้การปฏิเสธ ขอเวลาสิบห้าวันในการไปทำให้คำให้การ นะครับมาเพื่อแก้ข้อกล่าวหาในส่วนที่กระทำผิดพลาดไปผู้ต้องหารับ ว่าจะไปแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วก็ฝากขอโทษ พี่น้องชาวไทยนะครับขอโทษครอบครัวของตัวเองขอโทษครอบครัวของน้อง นะครับผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีท่าทีเครียดนะครับแต่รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดนะครับ
วันนี้เราก็ปล่อยตัวเขาไปก่อน
ก็ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาเนี่ยประสงค์จะมอบตัวเข้าไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับจึงคณะพนักงานสอบสวนเราได้ตกลงกันแล้วประชุมแล้วนะครับผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนีจึงไม่ได้มีการควบคุม
แล้วผู้ต้องหาผู้
อีกรายครับอีกรายหนึ่ง
อีกรายได้เข้ามายัง
อีกรายหนึ่งก็เราจะเรียกตัวมาเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาไปไวนี้นะครับ
อืม เขาได้บอกเหตุผลถึงการปฏิเสธทั้งสี่ข้อกล่าวหาไหมครับ
ยังไม่มีเหตุผลนะฮะเพราะว่าเขาขอไปทำคำให้การขอปรึกษาทนายก่อนเพราะวันนี้มากับพี่ชายไม่มีทนายความ
ขณะที่พันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญกิจนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าได้ร่วมประชุมกับคณะทำงานค่ะเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายซึ่งผลในที่ประชุมเนี่ยก็มีการพิจารณาคำกล่าวหาของผู้ถูกกล่าวหาและผู้เสียหายแล้วโดยสรุปนะคะผู้กล่าวหาประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งก็คือนายสมรักคำสิงห์นี่แหละสี่ข้อหาด้วยกันประกอบเป็นด้วยร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารกระทำอนาจารเด็กอายุเกินสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย พยายามข่มขืน ผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายและประสงค์ดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาที่สองผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ในสองข้อหาด้วยกันค่ะก็คือร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีและร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารค่ะคือในเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่ามีพยานหลักฐานที่ยืนยันว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนมีพฤติกรรมในลักษณะร่วมกันพรากผู้เยาว์นะคะย้ำนะคะพรากผู้เยาว์เพราะว่าเมื่อวานนี้ถ้าไปฟังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการตั้งข้อหาเนี่ยบอกว่าก็ต้องดูว่าจะเป็นการพา
อืม ครับ อา อืม
ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นการพรากนั่นเองนะคะในเบื้องต้นก็ออกมาแล้วบอกว่าเป็นลักษณะของการพรากผู้เยาว์แล้วก็พาบุคคลอื่นไปเพื่อกระทำอนาจารจึงแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวด้วยนะคะ
ครับ อืม อืม แต่ในข้อหา
อืม
สี่ อันเนี่ยก็มีทั้งอันที่เป็นพราก
ค่ะ ใช
แล้วก็อันที่เป็น่พาเลยนะครับ
ค่ะแต่ว่าบทลงโทษเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ
อืมแตกต่างกันอืม